สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะกลับมาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้าในช่องเปียจ๋าพาแซ่บกลับมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องยำขนมจีนใส่หมูยอเผ็ดๆนัวๆซวงๆอีกคือเก่าล่ะค่ะ มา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 แซ่บๆนำกันกับเปียเด้อมื้อนี้ น้ำยำนัวๆเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเส้นข้าวปุ้นพู้น แทรกไปในทุกอณูของเส้นข้าวปุ้นเลยบักพริก <laughs> แซ่บแรง มาเด้อค่ะ ใกล้สิคลอดแล้วค่ะพี่น้องคะจักสิได้กินอั่น ตำแซ่บๆยำแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งได้อีกจักคลิป ต่อไปก็สิเป็นเลี้ยงลูกน้อยละบาด <laughs> อืม นัว ฝนตกก็เย็นอยู่มื้อเดียวพี่น้อง ร้อนอีกคือเก่า หน้าเหลือมม่งๆคือเก่าบาด อืม นัวคักน้ำปลาแดกก็ได้ อืม บักนาวก็หอมหอม แซ่บเข้ากันคัก อืม เสียงเพลงเริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าอั่นกินดองนะคะ อืม หอมแดงก็ใส่มาเป็นหัวแบบนี้เลย บ่หั่น <laughs> อืม แซ่บคือเก่า อืม พี่เฟสเอาทิชชู่ให้แม่หน่อยลูก
กำลังจะไปอยู่ค่ะ อ๋อแม่แม่แม่ทิชชู่หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูเอาเองค่ะ
โอ้ยนัวค่ะพี่น้องทั้งนัวทั้งแซ่บ
แม่จ๋าหาเอาค่ะ
มาค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
อร่อยบ่แม่
อร่อยจ้า อืม เสียงเพลงคือดังขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย เพลงอะไรล่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ